สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะกับครูปอนด์สอนวิทย์คนเดิมเลยนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะนักเรียนเดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูจะมาทบทวนเรื่องที่เราเรียนกันไปในชั่วโมงที่แล้วให้ดูกันนะคะนักเรียนนั่นก็คืออาหาร5หมู่นั่นเองนะคะหมู่ที่1นะคะจะประกอบไปด้วยเห็นไหมคะเนื้อสัตว์ไข่แล้วก็นมส่วนหมู่ที่2นะคะจะเป็นข้าวแป้งเผือกมันน้ำตาลขนมปังต่างๆนะคะนักเรียนหมู่ที่3จะเป็นประเภทผักชนิดต่างๆนะคะและหมู่ที่4เป็นอะไรเอ่ยผลไม้นั่นเองใช่ไหมคะส่วนหมู่สุดท้ายหมู่ที่5นะคะจะเป็นเรื่องของไขมันจากพืชและจากสัตว์ชีสเนยต่างๆก็เป็นสารอาหารในจำพวกไขมันเหมือนกันนะคะนักเรียน ต่อไปคุณครูจะมีภาพอาหารชนิดหนึ่งให้นักเรียนได้สังเกตดูนะคะนักเรียนเคยทานไหมคะผัดไทย เคยทานกันใช่ไหมคะแล้วคุณครูอยากรู้ว่าผัดไทยเนี่ยนักเรียนคิดว่ามีสารอาหารครบทั้ง5หมู่ไหมคะนักเรียน เรามาดูกันทีละส่วนเลยนะเห็นไหมคะนักเรียน มะนาว ถั่วงอกตรงนี้นะคะก็เป็นอาหารจำพวกของผักหมู่ที่3นั่นเองนะคะ ถั่วอยู่ในหมู่ที่1นะคะ ไข่กุ้ง ก็เป็นเนื้อสัตว์อยู่ในหมู่ที่1นั่นเองนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่นักเรียนลองสังเกตดูนะคะก็คือ จะมีเส้นของผัดไทยด้วยซึ่งเส้นของผัดไทยนี่นะคะทำจากแป้งก็คืออยู่ในหมู่ที่2นั่นเองค่ะมี3มี1มี2แล้วมีอะไรอีกไหมคะนักเรียนนี่นะคะลองสังเกตดูก็คือไข่ของเราจะต้องเอาไปทอดใช่ไหมคะในการประกอบอาหารเนี่ยต้องมีการทอดเกิดขึ้นซึ่งต้องใช้อะไรคะน้ำมันนั่นเองเพราะฉะนั้นจะมีสารอาหารในหมู่ที่5เข้าไปด้วยก็คือไขมันนั่นเองนะคะแล้วขาดหมู่ที่เท่าไหร่นะ หมู่ที่4นั่นเองนะคะเพราะว่าในผัดไทยไม่มีผลไม้ถูกไหมคะนักเรียน ทีนี้แล้วนักเรียนคิดว่าถ้าเราทานผัดไทยใน1วันเนี่ยทานผัดไทย3มื้อเลยเราได้สารอาหารครบถ้วนไหมคะนักเรียนนักเรียนควรจะทานอย่างนั้นไหม ไม่ควรเลยใช่ไหมคะเพราะว่าเราจะได้รับสารอาหารไม่ครบทั้ง5หมู่นะคะใน1วันถ้าเราจะทานผัดไทย3มื้อเราก็ควรจะเป็น ทานผลไม้เสริมเข้าไปด้วยเพื่อจะได้ให้ได้รับอาหารครบทั้ง5หมู่นะคะนักเรียน ต่อไปนะคะนักเรียนคุณครูจะมาทบทวนเกี่ยวกับเรื่องที่เราเรียนไปแล้วก็คือปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์นะคะนักเรียนมีอยู่ทั้งหมด3ประการนั่นเองก็คืออาหารน้ำแล้วก็อากาศนั่นเองนะคะนักเรียน ส่วนในวันนี้นะคะเราก็จะมาเน้นกันในเรื่องของอาหารก่อนนะคะนักเรียน อาหารนะคะนักเรียนคิดว่าอาหารนะทำให้มนุษย์ดำรงชีวิตและเจริญเติบโตได้ยังไงคะ อาหารนะคะจะให้พลังงานให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายช่วยสร้างเสริมและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอให้กับร่างกายนะคะแล้วก็ควบคุมการทำงานของร่างกายให้เป็นปกติด้วยนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อร่างกายของเรามากๆเลยนะคะ อาหารที่มนุษย์ควรรับประทานก็จะต้องมีประโยชน์ก็คืออาหารที่มันครบทั้ง5หมู่จะได้รับสารอาหารครบถ้วนเลยนะคะนักเรียนเดี๋ยวเรามาดูกันที่หมู่ที่1ก่อนนะคะหมู่ที่1ก็จะเป็นอาหารจำพวกนมไข่เนื้อสัตว์ต่างๆอันนี้นะคะจะให้สารอาหารประเภทโปรตีนช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอให้กับร่างกายนะคะนักเรียนต่อไปหมู่ที่2นะคะข้าวแป้งเผือกมันน้ำตาลจะให้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตนะคะซึ่งจะช่วยให้พลังงานแก่ร่างกายนั่นเองนะคะนักเรียน แล้วก็หมู่ที่3นะคะพืชผักต่างๆจะให้สารอาหารประเภทวิตามินและเกลือแร่นะคะจะช่วยเสริมสร้างการทำงานของร่างกายให้เป็นปกติช่วยสร้างภูมิต้านทานโรคนั่นเองนะคะนักเรียนต่อไปหมู่ที่4นะคะผลไม้ต่างๆก็จะให้สารอาหารประเภทวิตามินและเกลือแร่เช่นกันนะคะช่วยเสริมสร้างการทำงานของร่างกายให้เป็นปกติสร้างภูมิต้านทานโรคและช่วยในการขับถ่ายได้ดีด้วยนะคะนักเรียนและสุดท้ายแล้วก็คือไขมันจากพืชและสัตว์นะคะนักเรียนไขมันจากพืชเห็นไหม น้ำมันจากดอกทานตะวันก็ได้หรือว่า กะทิในมะพร้าวก็ล้วนแต่เป็นไขมันทั้งนั้นนะคะซึ่งจะให้สารอาหารประเภทไขมันซึ่งไขมันนี้นะคะจะช่วยให้พลังงานและให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะใน1วันนะคะเราควรรับประทานอาหารอย่างน้อยวันละ3มื้อนั่นเองนะคะนักเรียนก็คือมื้อเช้ามื้อกลางวันและมื้อเย็นแล้วมื้อไหนสำคัญที่สุดนะ มื้อเช้านั่นเองนะคะเพราะว่ามื้อเช้าเป็นมื้ออาหารที่สำคัญในขณะที่เรานอนหลับอยู่เนี่ยร่างกายเราไม่ได้รับสารอาหารเลยเพราะเรานอนหลับอยู่เราไม่ได้ทานอะไรเข้าไปเลยแต่ตื่นนอนขึ้นมาเราจะต้องใช้สารอาหารต่างๆเนี่ยเพื่อเป็นพลังงานในการดำเนินชีวิตในการเดินในการวิ่งอะไรของแต่ละวันของเราซึ่งถ้าเราไม่ทานมื้อเช้าเราจะไม่ได้รับพลังงานทำให้ร่างกายของเราอาจทำงานได้ไม่เต็มที่นะคะนักเรียน ตัวอย่างเมนูอาหารเช้าที่คุณครูจะแนะนำนะคะอย่างแรกก็คือโจ๊กหมูใส่ไข่นะคะ อันที่2ต้มเลือดหมูใบตำลึง อาหารธัญพืชกับนมจืดนะคะ แซนด์วิชไก่ ข้าวไข่เจียวใส่ผักราดข้าว และก็สลัดผักผสมเนื้อไก่นักเรียนลองสังเกตดูดีๆนะคะทั้งหมดเนี้ยส่วนใหญ่จะเน้นไปที่อาหารที่มีสารอาหารจำพวกโปรตีนกับคาร์โบไฮเดรตเช่นโจ๊กหมูก็มีหมูเป็นโปรตีนมีข้าวเป็นคาร์โบไฮเดรตต้มเลือดหมูมีเลือดหมูเป็นโปรตีน อาหารธัญพืชกับนมจืดนมจืดเป็น โปรตีนธัญพืชเป็น คาร์โบไฮเดรตแซนด์วิชนะคะขนมปังเป็นคาร์โบไฮเดรตไก่เป็นโปรตีนข้าวไข่เจียวข้าวเป็นคาร์โบไฮเดรตไข่เป็นโปรตีนและสุดท้ายสลัดผักผสมเนื้อไก่ก็มีเนื้อไก่เป็นโปรตีนนั่นเองซึ่งอาหารหลักๆที่จะให้พลังงานแก่ร่างกายของเราในการดำรงชีวิตในการใช้ชีวิตในแต่ละวันจะต้องเน้นไปที่โปรตีนกับคาร์โบไฮเดรตนั่นเองนะคะนักเรียนเดี๋ยววันนี้นะคะนักเรียนคุณครูจะมีกิจกรรมจาก Live Worksheet ให้นักเรียนได้ร่วมกันทำนะคะนักเรียนทำไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะในตอนนี้นะคะ นี่นะคะนักเรียน Live Worksheet นะคะก็คือจะให้นักเรียนนะคะสามารถเลือกคำตอบจากในนี้นะคะไปเติมลงในช่องว่างได้เลยนั่นเองนะคะ จากที่คุณครูได้แยกไว้อย่างเงี้ยนักเรียนตอบให้ถูกว่าอาหารแต่ละส่วนที่คุณครูแยกเนี่ยอยู่ในหมู่ที่เท่าไหร่แล้วมีประโยชน์อย่างไรนะคะนักเรียนเดี๋ยวเราลองไปทำด้วยกันเลยนะคะ ดูนะคะในหมู่ที่นี้นะคะนักเรียนเห็นไหมมีสับปะรดมีส้มมีแตงโมแอปเปิ้ลนะคะนักเรียนคิดว่าอยู่ในหมู่ที่เท่าไหร่คะ เกลือแร่ใช่ไหมคะก็คือเป็นผลไม้เนาะมีเกลือแร่แล้วเกลือแร่ให้ประโยชน์อะไรกับร่างกายคะระหว่างซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอหรือว่าสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนั่นเองนะคะต่อไปอันนี้จะเป็นจำพวกผักถั่วสีเขียวต่างๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นจำพวกของอะไรคะวิตามินนั่นเองแล้วประโยชน์ของวิตามินก็คือ ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายมีความต้านทานโรคนั่นเองนะคะนักเรียนต่อไปตรงนี้นะคะจะเป็นอาหารจำพวกแป้งขนมปังจะอยู่ในส่วนของหมู่ที่2คาร์โบไฮเดรตนะคะมีประโยชน์ก็คือ ให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกายหรือเป็นแหล่งพลังงานหลักของร่างกายคะคาร์โบไฮเดรต เป็นแหล่งพลังงานหลักของร่างกายนั่นเองนะคะต่อไปตรงนี้นะคะเห็นไหมมีเนื้อสัตว์มีปลา ต่างๆมีถั่วเม็ดเล็กๆต่างๆก็คืออันนี้ให้เป็นโปรตีนหมู่ที่1นั่นเองนะคะประโยชน์ของโปรตีนก็คือช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอให้กับร่างกายของเรานั่นเองนะคะ และต่อไปนะคะสุดท้ายเห็นไหมคะมีชีส มีเนยแล้วก็มีนมด้วยมีน้ำมันด้วยอ้าวทำไมนมมาอยู่ตรงนี้นมบางชนิดนะคะก็จะเป็นนมที่มีไขมันอย่างที่เขาบอกว่านมพร่องมันเนยเนี่ยอาจจะไม่มีไขมันแต่ถ้านมทั่วไปจะมีไขมันอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นอาหารในหมู่ที่5ก็คือไขมันนั่นเองนะคะซึ่งประโยชน์ของไขมันก็คือให้อะไรคะให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกายนั่นเองนะคะนักเรียน จากที่เราทำ Live Worksheet กันไปแล้วนะคะก็จะเป็นการทบทวนความรู้จากที่คุณครูได้อธิบายไปในเมื่อกี้นะคะนักเรียนทีนี้นะคะนักเรียนก็จะมีการบ้านของนักเรียนด้วยใช่ไหมคะให้จำแนกหมวดหมู่ของอาหารลงในใบงานของนักเรียนก็อย่าลืมไปจัดทำกันนะคะนักเรียนแล้วก็ส่งมาให้คุณครูตรวจนะคะแล้วคุณครูก็จะมี เรื่องอธิบายเพิ่มเติมเสริมความรู้ให้กับนักเรียนเล็กน้อยนะคะ นั่นก็คือ ในการที่เราจะรับประทานอาหารแต่ละวันนะคะ นักเรียนเพื่อให้มีสุขนิสัยที่ดีนะคะ นักเรียนต้องเลือกรับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายให้มากที่สุดก็คือให้ครบทั้ง5หมู่นะคะ โดยที่หลีกเลี่ยงอาหารบางจำพวกที่แบบให้โทษหรือมีประโยชน์น้อย เช่นพวก มาม่าไวๆหรือว่าจะเป็นอาหารที่เป็นอาหารขยะ ไก่ทอดเฟรนช์ฟรายอะไรต่างๆอย่างนี้นะคะ นักเรียนเพื่อจะให้เกิดประโยชน์แก่ร่างกายของเรามากที่สุดนะคะ และที่สำคัญนะคะ ต้องรับประทานอาหารที่ทำไมคะ สะอาดและครบทั้ง5หมู่นั่นเองนะคะ นักเรียน สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จบการเรียนกันไปแล้ว คุณครูขอถามอีกหนึ่งคำถามนะคะ นักเรียน นักเรียนคิดว่า คนเราเนี่ยต้องการอาหารหลักไป5หมู่เพราะอะไรคะนักเรียน เพราะว่าเพื่อใช้ในการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของร่างกายเรานั่นเองนะคะ หลังจากนี้นะคะ นักเรียนก็ไปทบทวนและทำใบงานให้ถูกต้องเรียบร้อยแล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ นักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ